ซิล และถึงเวลาของคู่ชิงเขานักชกจากมุมแดงกันบ้าง อายุ 24 ปีจากจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยครับ สูง 172 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 70 ไฟต์ชนะ 50 และเสมอ 2 ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับชาญเดช ก.อดิศร from Thai และกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่ชิงนี้ครับ ขอเชิญคุณบุญเลิศแก้วพิทักษ์
มาถึงคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่มวยศึกมวยรอบเงินชัยโยนะครับรอบชิงชนะเลิศประจำสัปดาห์ครับชาญเดช ก.อดิศรพบกับอังเจโล เรเซเน่ โชสเตอร์จากบราซิลครับ
ผลงานนัดแรกของชาญเดชก็เอาชนะยูเซฟ นะครับนักชกจากอิหร่านผ่านเข้ามาถึงรอบชิงในครั้งนี้ครับ ส่วนแองเจโลก็เอาชนะเพชรบ้านไม้โรงเรียนกีฬาโคราชครับ ทะลุเข้ามาถึงรอบชิงเช่นเดียวกันนะครับแองเจโลนี่ 26 ปีจากบราซิลนะครับซ้อมที่แฟมิลี่มวยไทยสูง 181 เซนติเมตร ส่วนชาญเดชนี่ 24 ปีครับจากนครราชสีมาครับสูง 172 เซนติเมตรครับ แหมก็เล็กกว่าพอสมควรครับ
ใครจะเป็นแชมป์ประจำสายนี้นะครับเพื่อผ่านไป ชิงชนะเลิศนะครับในช่วงประมาณนี้นะครับปลายปีนะครับสำหรับศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ
นัดแรกนี่ชกครบ 3 ยกทั้งคู่นะครับ แองเจโลนี่ก็แซงเอาชนะเพชรบ้านไม้มา ส่วนชาญเดชได้นับยกแรกยก 2 ยก 3 ก็เกือบแย่ครับแต่ว่าก็เฉือนชนะยูเซฟมาได้
โอ้โห เตะตัดล่างเลยครับแองเจโล
ใหญ่ๆเลยครับได้ความแข็งแรงครับ เดินชนแน่ครับแองเจโลโอ้โหตีเข่าเจ็บมากครับนี่ครับตีเข่าเจ็บมากครับกระทุ้งหนักๆครับปากศอกไปอีกทีหนึ่ง แล้วครับโอ้โหชาญเดชต้านไหวหรือเปล่าครับโอ้โหกระทุ้งไป แทงลึกมากครับ แทงลึกแทงเจ็บมากครับโอ้โหกระเด้งเลยครับแทงกระเด้งเลยครับเอาละครับชาญเดชยังไงดีครับมายืนรับเข่าแบบนี้ไม่เป็นผลดีแน่นอนครับโอ้โหโดนศอกอีกทีหนึ่ง โอ้จัดหนักจัดเต็มเลยครับแองเจโล เอาละครับชาญเดชโดนศอกโดนเข่ากระทุ้งอีกที ขี้มาตีครับโอ้โห
แหมกลับปิดเกมเร็วเลยครับอังเจโลครับแต่ว่าชาญเดชยังทนได้นะครับมีสู้เข่าแล้วมาแล้วโอ้อังเจโลนี่แทงแต่ละทีนี่โตโยนโตลอยครับ เข่านี่ไม่ได้ใส่สารบอแรกนะครับทางด้านของชาญเดชนี่แกเด้งตามเลยครับ เสียบเข้าไป อ้าวมาครับ แหมไปจนเหนื่อยเลยครับอ้าวได้หมัดขวาบ้างครับชาญเดชครับ
ครับ
ต้องหมุนออกมาบ้างครับไม่งั้นหายใจไม่ทันโอ้ชวนทะเลาะวงในเลยครับแองเจโลมาอีกแล้ว
โอ้เป็นบราซิลที่เข่าโหดมากครับคนนี้ บราซิลคนอื่นนี่เขาหมัดหนักนะฮะเน้นหมัดแต่ว่าคนนี้เน้นเข่าโอ้โห ยัดไปแต่ละทีแต่ว่าชาญเดชยังมีโต้ครับ แองเจโลมีศอกเสริมแล้วก็กระทุ้งไปอีกทีนึงโอ้โหแทงแต่ละทีเนี่ยแทงกระเด้งเลยฮะแทงแบบงอเลยครับ อ้าว พยายามไล่แขนสู้ครับชาญเดช โอ้โหนี่ต้นยกนี่ก็ใส่ก่อนเลยครับแองเจโลครับ
โอ้ให้เป็นห่วงชาญเดชจริงๆเลยครับให้เป็นห่วงจริงๆเลยมาแล้วครับโอ้สู้ในซะด้วยครับชาญเดชบอกมา อ่ะอย่าตีตีมายังตีไม่ได้ครับแองเจโล โอ้มันจริงๆครับ คู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชัยโยแยบซ้ายไปครับแองเจโล แยบซ้ายหัวแข้งซ้ายมา โอ้เรียวแรงเหลือหรือเปล่าครับชาญเดชแม่ประเภทอ่อนนอกแข็งในครับ
โดนแข้งไปทีนึงครับ นี่ฮะอาการคือทรงของชาเดชก็แบบนี้ตั้งแต่ไฟแรกแล้วครับ <laughs> แต่แกก็ไปได้เรื่อยๆของแกครับ โอ้แต่ว่าเจอเข่ายังไงฮะ เหมือนจะท้องโดนกระจับหรือเปล่าครับ แองเจโลไม่สนครับชนต่อครับชนต่อครับ ดักแทงครับออกเสียบคืน กดมากดมากดมายัดเข้าไปครับ แล้วก็อาตีคืนมาครับ ชาเดชหนีไม่ออกก็ต้องสู้เข่าแล้วครับตอนนี้ ไล่แขนตีมา เสียบคืน ของใครของแองเจโลเอาตีคืนครับชาเดชแองเจโลยัดมาครับ โอ้โหยัดอีกทีหนึ่งครับโอ้ยตับไตไส้พุง <laughs> ดูครับแค่ใหญ่ครับแล้วแทงแหลมแทงลึกครับ แต่ว่าชาเดชยังสู้ครับกัดฟันสู้ปลายยกแล้วครับ ปลายยกแล้วครับเอาเสียบมาเสียบมาแองเจโลปักศอก แล้วก็ยัดเข่าเข้าไปครับแล้วแช่เอาไว้ด้วยครับโอ้โห เข่าโหดมาก
โอ้เหนื่อยเลยครับยกแรกของ ชาญเดชกอดิศรครับสายหน้าครับโดนมาเยอะเลยครับ ในขณะที่แองเจโลนี่ก็โอ้โหแกเสียบเด้งเสียบเด้งเสียบเอาเสียบเอาครับ ไปดูภาพช้าครับ
แต่ว่าชาเดชก็ยังทนอยู่ได้นะครับ ชื่นชมหัวใจเลยครับโดนเยอะมากครับ พยายามโต้ครับแต่ว่าโอ้โหทีต่อที ทางด้านแองเจโลนี่จัดหนักหนักกว่าครับด้วยความใหญ่ของเขาครับ มาดูว่ายก2นี่ชาเดชมีทีเด็ดมา ให้เห็นหรือเปล่าครับ
โอ้โหวงในแต่หัววันเลยครับหัววันเลยครับโซเซอร์บอกเพื่อความต่อเนื่องครับเพื่อความต่อเนื่องทำสงครามวงในกันต่อ ยกโอ้โหไอ้อัดเข้าไปเอายังไงครับชาญเดชไหวไม่ไหวครับเจอตั้งแต่ต้นยก ตั้งแต่เผาเข้าไปโอ้ย แหมมีศอกมาด้วยครับมีศอกมาด้วยเอามีฟันศอกสวนครับชาญเดชมีสวนมาบ้างครับแต่ว่าเข่าของโซเซอร์นี่อย่างว่าครับมันแทงแหลมแทงเจ็บครับตัวใหญ่กว่าอ้าวมาวงนอกครับ
ครับผ่อนเกมนิดนึงครับ ผ่อนเกมนิดนึงดูว่าชาญเดชจะปรับแผนยังไงครับ พยายามจะเข้าไปเอาหวดแข้งมาครับชาญเดชเตะแล้วพับคาแต่ก็โดนเสียบเข่าครับโอ้โหแทงดีนี่กระเด้งฮะ ทั้งที่โดนกันนะฮะเสียบอีกทีนึงครับ ชาญเดชยังไงพยายามจะกัดฟันสู้ครับกัดฟันเดินสู้ครับ กัดฟันจังหวะนี้เสียบเข้ามาตีคืน จังหวะนี้ใครของใครครับ พยายามจะรวบครับรวบแล้วตีครับ ตีมา กดมาเสียบเข่าครับโอ้โหเสียบขึ้นเจอศอกครับ นี่ฮะไม่ได้มีแต่เข่าอย่างเดียวครับแองเจโล ตับสับขาไป เสียบมาครับชาญเดช ตอนนี้สู้ยิบตาครับ สู้ยิบตาจริงๆ
โอ้แต่ตีแล้วแองเจโลนี่ไม่สะเทือนเลยครับมาเลยครับเบียดมาอีกครั้งครับยับซ้าย โอ้ใจสู้จริงครับชาญเดชครับใจสู้ชู8 นิ้วเจออัปเปอร์คัตขวาเข้ามาเสียบสู้อ้าวเตะมาครับ แองเจโล โอ้โห นี่ครับเจตนาดีแต่ว่าแทงแล้วแองเจโลนี่เฉยๆครับ
ครับ เอาละครับเดินต่อครับแองเจโลครับคือใจแกก็คงอยากจะปิดเกมครับ แต่ว่าทำเท่าไหร่นี่ชาญเดชก็ยังทนอยู่ได้ครับโอ้ผลักล้มไปเลยครับ <laughs> โอ้ผลักดื้อๆฮะ
ไปกันต่อครับ พยายามจะเดินเปิดเกมครับเจอหมัดซ้ายโอ้เหนื่อยนะครับชาญเดช เอาได้ฟันศอกซ้ายครับแม่แต่ว่าตัวเองครับตุปัดตุเป๋ครับโดนเตะพับนอกตามเข้าไปเลยครับแองเจโล ได้ครับสวนหมัดขวาเอาหมัดขวาครับโอ้ยมีสุดครับแม่ต้องก่อเลยครับแองเจโล โอ้โหโมเมนตัมตอนนี้พลิกมาไหมพลิกกลับมาได้หรือเปล่าครับ
โอ้สู้จริงๆครับวันนี้ชาญเดชครับ โดนเท่าไหร่ก็ไม่ร่วงครับแถมยังกัดฟันสู้แล้วได้ฮึดได้เชียร์ด้วยครับตอนนี้ เอาละครับแองเจโลเองก็เร่งไปแหม เร่งไปสุดๆแล้วเหมือนกันครับเจอแข้งของชาญเดช เตะแล้วพับคาครับเอาละครับ นี่ฮะ คืออาการแกเหมือนป้อแป้ป้อแป้แต่มีโต้ตลอดครับชาญเดชครับ เจอศอกเด้งตีครับไล่แขนตีเข่าเข้าไป โอ้โหช่วงปลายยกที่2แล้วครับ
ก็ยังเดินไม่หยุดนะครับแองเจโลต่อยขวาเข้าหน้า โอ้ยมีฮึดครับมีแข้งขวาโอ้เตะแล้วก็มีโหเอ้าโอ้เจอก้านคอครับเป็นไงหรือเปล่าครับ โอ้โหยังกลับมาเด้งสู้ต่อหมดยกครับ ถ้าจะเปลี่ยนชื่อนี้ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นใจเพชรกออดิศรได้เลยนะครับสำหรับชาญเดชครับโอ้โหใจสุดยอดครับโดนเยอะจริงๆครับ และในช่วงปลายยกนะครับแหมมีบางจังหวะนี่ ต่อยทางด้านของแองเจโลนี่มีอาการแต่ว่าช่วงปลายยกนี่ก็โดนเตะก้านคอนะครับ ไปดูกันอีกครั้งครับช็อตมันๆครับ นี่ครับวงในโอ้โหกระแทงเจ็บจริงๆครับคือแทงกะเอาน็อกแน่นอนนะครับแองเจโล ก็คงไม่คิดเลยครับว่าชาญเดชนี่จะทนได้ขนาดนี้นะครับ นี่ครับมีหมัดขวาครับโอ้โหต่อยนี่เล่นเอามีสุดเหมือนกันนี่ครับเตะละโหแล้วก็โดดก้านคอครับโอ้โหลูกนี้เป็นคนอื่นน่าจะร่วงเลยครับ
ครับผมมาแล้วครับเดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับ ยังสู้อยู่นะครับ ทางด้านชาญเดช ถ้าเกิดใจยังสู้อะไรก็ยังคงเป็นไปได้หมดครับตอนนี้ครับนี่ครับมีเข่ามีศอก ในขณะที่แองเจโลเองก็ยังคงเดินครับหวดแข้งอีกทีหนึ่ง ด้วยความใหญ่ของเขาครับกระแทกยับแล้วต่อยหมัดเจอแข้งของชาญเดชครับเบิ้ลมา2ครับโอ้โหแต่เตะพับใน ลุยต่อครับเบียดเข้าไป เบียดเข้าไปครับแองเจโล เดินเสียบเข่าจับในเหมือนเดิมครับ ทะเลาะวงในตีเข่า จังหวะนี้ตะช้าครับกรรมการแยกออกมา
ชาเดชก็สู้ยิบตานะครับตีเข่านี่ก็มีตีสวนตลอดครับเอาเดินเร็วอีกครั้งครับแองเจโลเกาะในเหมือนเดิมครับเตะพับนอกโอ้มีเซ แกเตะจนเหนื่อยเหมือนกันนะครับแองเจโลครับไม่แน่นะครับพร้อมปลายปลายเหี่ยวๆนี่ก็มาแล้วครับมาแล้วครับวงในของ ชาญเดชครับ ต้องแข็งใจหน่อยครับโอ้แต่ว่าแกเตะวงนอกนี่ครับพับนอกนี่เจ็บนะครับโอ้เริ่มจะขาเจ็บนะครับชาญเดชครับ
ครับ โอ้ดูครับโดนโอ้ย ดูครับสุดท้ายไม่ไหวครับโอ้โหโดนเข่าตั้งเยอะไม่เป็นอะไร โดนขานี่ทนไม่ไหวครับ โอ้โหจบยก3ครับ นี่ครับก็นวดมาพักใหญ่ๆครับตั้งแต่ต้นยกนะครับ
นี่แกก็เหนื่อยไม่น้อยนะครับแองเจโลนี่หอบใหญ่เลยนะครับ โอ้ต้องชมทั้งคู่นะครับหัวใจนักสู้ครับ อังเจโลเลเซนเดโชสเตอร์จากบราซิลแล้วก็ชาญเดชกออดิศรนะครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ นี่ครับโอ้เตะจ่อพับในครับ นี่พับนอกครับโดนแล้วสะดุ้งนะครับชาญเดช พอเห็นอย่างนั้นนี่โอ้โหอังเจโลนี่ก็ย้ำๆเข้าไปเลยครับจนชาญเดชนี่ยืนไม่ไหวสู้จนหยดสุดท้ายเลยครับนี่ครับกัดฟันแล้วก็มันยืนไม่ไหวจริงๆครับแล้วก็ค่อยๆทิ้งตัวลงไปนอนครับ พยายามจะฝืนยืนเลยครับแต่ว่ามันยืนไม่ไหวครับ กรรมการบุญเลิศนับไปถึง2
And champion here, please give it up for the blue corner, Brazil, Angelo Zoster. ผู้ชนะนะฮะของศึกมวยรอบเงินชัยโย 165 ปอนด์ในค่ำคืนนี้ครับ โอ้โห ชนะน็อกในยกที่ 3 ครับ เรียกว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณผู้ชงพรหมทอง รองผู้อำนวยการเขต กรุงเทพมหานคร บริษัทออโต้เอ็กซ์จำกัดในกลุ่ม SCBX ครับ มอบเงินรางวัลนะครับผมให้แชมป์ประจำสัปดาห์ของเราครับ Angelo Soster from Brazil 30,000 บาท รับไปเลยครับจากเงินชัยโยครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ และต่อไปครับเป็นการมอบเงินรางวัลครับให้กับรองแชมป์ของเราในสัปดาห์นี้ครับเป็นตัวแทนครับ รับไปนะฮะโชว์จากประเทศไทยเมื่อสักครู่นี้นะครับ สู้ได้เยี่ยมเลยทีเดียวฮะแต่ว่า ต้องแพ้กลับบ้านไปครับ แต่รับเงินรางวัล 10,000 บาทจากเงินชัยโยครับขอแสดงความยินดีด้วย และยังมีอีก 2 คนนะฮะที่ชกในศึกนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ครับรวมไปถึงรองแชมป์ด้วยที่จะได้ของที่เรียกว่าหัวใจชัยโยครับเป็นสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นนั่นเองครับยังไงก็ยินดีด้วยครับ ทุกคนในศึกมวยรอบเงินชัยโยในค่ำคืนนี้ จัดไปครับ แล้วมาต่อกันกับรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลครับ นั่นคือรางวัล Fight of the Night คู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์จาก Global House 10,000 บาทครับ ได้กับคู่ 3 ครับ ปิ่นเพชรเจอกับนัวจากมาเลเซียครับ มันจริง ๆ เลย ขอบคุณมากครับสองสาววันนี้ มาต่อนะครับ อีกหนึ่งรางวัลจาก Global House Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครับ 10,000 บาทครับผม จะเป็นนักชกจากคู่ 6 นะครับผมมาหานะฮานี คว้าแชมป์ในคู่ 6 ไปแล้วเรียบร้อยครับ ยังมีรับอีกหนึ่งรางวัลครับก่อนกลับบ้านไป ต่อกันครับรางวัลการน็อกคู่ต่อสู้ด้วยแม่ไม้มวยไทยครับเป็นรางวัลจากแอนเตอร์ซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผมวันนี้ไม่มีแจกนะครับแต่ว่ารอดูสัปดาห์หน้าว่าจะมีหรือไม่ครับ ไม่ได้ทำง่ายๆนะฮะแต่ก็มีทีก็ ต้องมาจัดเต็มกันครับขอบคุณแอนเตอร์ซินครับ